สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาพบกับช่อง MatMii Mhon Mark family วันนี้หนูจะมาทำสบู่อีกค่ะ
เถอะ
อันนี้นะคะคือยี่ห้อบีมีค่ะ
คือคือว่าปี
แล้วก็อันอันนี้เป็น super soap studio นะคะ
ไอ วา
วันนี้เราทำเซตไหนกันรู้ไหมคะ เราทำเซตสบู่กันค่ะนี่ค่ะ เป็นอุปกรณ์นะคะ แล้วก็
เนี่ยค่ะ
ก็แล้วก็
คนมาใส่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วก็นะคะเขาบอกว่าทุกคนค่ะรู้หรือเปล่าคะว่าเขาเล่มเนี้ยจะเป็นวิธีสอนการ
ทำ
การทำนะคะเขาก็อุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ก็ค่ะก็คือคือเดี๋ยวเรา
อันเนี้ย เราจะมาทำอะไรกันก็ไม่รู้
แล้วก็
คือสบู่นั่นเองค่ะ
ตลกเลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงคือเขาบอกว่าให้เข้าไมโครเวฟนะคะ
จริงๆ เราจะไม่ทำตลกนะคะ
เขาบอก
แต่ว่าตอนนี้มันตลกแทนแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เขาเขาเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ ให้เข้าไมโครเวฟนะคะสิบห้านาทีค่ะ
วิ
สิบห้าวินาทีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นอันต่างๆ
อ่ะ ช่องนี้ตลกไปแล้วค่ะ จริงๆ มันไม่ตลกนะคะบ๊ายบายนะคะ
แล้วก็นะคะ
เราจะใส่สีขาว
เราจะใส่แล้วค่ะใส่สีขาวไปสองอันหนึ่ง
สองสาม
สองสามเดี๋ยวเรามาเข้าไมโครเวฟกันเลยค่ะ นะคะเราจะมาผสมสีกับ
เราได้อะไรมาคะ
กับ เราได้อันนี้มาแล้วที่เป็นสบู่นะคะไปละลาย
เราเป็นละลายมาแล้วโอเค
เราจะใช้สีม่วงนะคะ แล้วเรามาดูกลิ่นกันนะคะ
สีม่วงใส่อันไหนก็ได้นะคะ ใส่มือเม็ดก็ได้นะคะ ใส่อะไรก็ได้หมด
นี่เราจะเอาเป็นอย่างนี้นะคะ
ใส่เอื้อก็ได้
กลิ่นอะไรคะ อันเนี้ย อ่านสิคะ
ใส่เอื้อก็ได้นะคะ
อันอันนี้กลิ่นวานิลานะ
โอ
ใส่อื้อ
คะ
เคค่ะ
หมาก็ได้นะคะ ใส่อื้อหมา
เออหมาเอามาทำอะไรคะมอน คืออะไร เอออะไรคือหมาเราทำสบู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
่
เปิดแล้วนี่ค่ะ
หยดนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีเข้มไป หนึ่งหยดเท่านั้น
เฮ้ยไปอ่ะ
บีบไหมคะ บีบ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 เลยค่ะ บีบ อ่า โอเค
พอแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่กลิ่นกันนะคะ เป็นใส่กัน
เดี๋ยวหนูจะขยับเก้าอี้ก่อน
ใส่ไปหยดหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ให้อยากได้กลิ่นจัดก็ใส่ไปสองหยดก็ได้ แต่จะใส่หยดเดียว
โอเค
เดี๋ยวเรามาใช้ไม้
คนกัน
คนกันค่ะ
มันต้องใช้สองคนหรือเปล่า
เออไม่เอาเดี๋ยวมันจะเปลืองไม้อะค่ะ เราคนกันเลยค่ะอันนี้เราได้แล้วนะคะ เป็นสีแล้วค่ะ ต้องใส่สีเพิ่มหน่อยนะคะ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะ เราก็ใส่ทีละนิดทีละหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะ
โหยมา
เราจะมาใส่ดาวกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ดาวเลยนะหนึ่งสองสามใส่เลย
หนูชอบใส่ดาวมากเพราะดาวมันสวยพอแล้ วเต็มแล้ว
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ต่อ หรือจะไม่พอ ถ้าจะไม่พอ ถ้างั้นใส่อัน
ลองดูก็ได้ค่ะ ลองดูใส่จุดอันนี้นะคะ อันนี้น้อย
อยากลองอันนี้
อ่าฮะ
มาใส่อันนี้
แล้วเดี๋ยวผสมใหม่ เอ
ตาหมอนแล้วนะคะ เราจะใส่สีแดงค่ะไปสามหนึ่งสอง
หนึ่ง
แล้วก็สอง
หนึ่งหนึ่งยังไม่หยุดหนึ่งสองสองสาม
พอ
โอเค คนเลยค่ะ
ปิดฝายไหนอะ
วันนี้
โหแดงมากเลย
จัดมาก
ไม่รู้
แล้ว คนนี้ก็
ดูแล้วเรามาทำกันต่อกันนะคะยังก็ก็เป็นอย่างนี้นะคะ อ้าวอ้าวลืมใส่อะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าคะ
กลิ่นค่ะ
กลิ่นนะคะ
เรียน
เอากลิ่นอะไรกลิ่นอันนี้ไหม
ไม่เอา
Lavender
เอากินอันนี้
โอเคค่ะ
กลิ่นอะไรคะ
กิน
ไหนอ่านสิคะ กินอะไรคะ Mango มันเอ่อผสมกับวานิลาไม่น่าจะหอมนะคะ เอา Lavender น่าจะดีนะคะ
ลาเวนเดอร์นะ
เมื่อกี้ค่ะ Lavender สีม่วงๆอะค่ะ
ลาเวนเดอร์
yes
เดี๋ยว
ขอขอใส่เอง
เดี๋ยวเปิดให้น้องก่อน
อะให้พี่เปิดให้แล้วน้องใส่โอเคค่ะ
กี่หยดคะ
สองหยดแล้วกันนะคะ
สองหยด
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
สอง
สอง
พ่อ โอเคค่ะ
สามหยดไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนดมหืมหอมมากเลยค่ะ
เหรอคะ
แต่กลิ่นจัด
หอม
เพราะว่าหยดไปสามหยด
อืมไม่เป็นไร
คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา
โอ้หอมจัง
เข้าแล้ว
จะใส่
เลย
ค่ะ
น้องบอกว่าเขาจะใส่อันนี้นะคะหนึ่งสองสามโอ้ยพอ
เยี่ย
แล้วเดี๋ยวเราถ้าที่ที่เหลือเดี๋ยวพี่จะเท
ล้นออกมาหน่อยนะคะ อันนี้เราต้องระวังดีๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่หัวใจ เพราะหนูไม่ค่อยทำ
เอา เออเออเออ
ได้ไหมคะ
เออ
ใส่ไปในหัวใจนะคะ
เอ
พอดีไหมคะ
เดี๋ยวถ้าแต่
พอดี
อ
แต่เดี๋ยวเราใส่
เออ
ค่ะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสีใสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแกะหาง mermaid
ระวังอันนี้มันจะเละ
ได้แล
ตอน้นี้นะคะเราได้ดาวสวยมาก
ว
เดี๋ยวเราจะใส่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในนี้
ต้องคว่ำค่ะ
ความ
คว่ำดาว
ความดาว
หมดแผล
ได้แล้วค่ะ
แล้ว
พอดีค่ะ
พอดีเดี๋ยวเราเราให้มันแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้ว เราลองไปล้างมือนะคะ แล้วก็ใช้สบู่นี้ค่ะตอนนี้เราทำสีใสแต่ว่าดาวละลายแล้วค่ะ
เพราะว่ามันร้อนไปใช่ไหมคะ
ร้อนไปแล้วตอนนี้เราจะทำสีใสอีกแล้วนะคะแต่ละอันตะกี้เราลืมใส่กลิ่นค่ะเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปสองหยดหนึ่งจะใส่แล้วนะคะ
เดี๋ยวรอพักแป๊บหนึ่งโอเค กลิ่น โอเคค่ะ
นี่เราสี
เอาอันนี้ก่อนไหมคะ เอาใส่ก่อน
ตอนแล้ว
คนนี้
มันจะได้ไม่ละลาย
กันนี้มือเหม็ด
ใส่ใสลง
ใส่ใส่ลงแล้วเฮ้ย เลอะ
ใส่
ตอนที่ตามหนูทำได้
ใส่ใส่ลงไป แล้วก็เราจะใส่สีนี้
เฮ้ย ไม่ใส่ เรียบร้อยค่ะเอ้ย
โอเค
เดี๋ยวเรารอเลย
มาบอกว่าหนูไม่ใส่
อะแล้ว mermaid หม่อนทำเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ <laughs> ไม่เป็นไร น่ารักมาก น่ารักมาก
จะแกะอันที่เป็นสีใสแล้ว
เอ้ยแกะไม่ได้นะคะ ต้องให้แม่ช่วยนะคะ
ว้าว
ลองอันนี้
เป็นไงคะ เป็นไงคะ โอ้โห ดาวเราเละมากเลยค่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะหมอนเขาจะแกะของเขาค่ะ นี่สวยไหมเออโอ้โห
ไหนขอดูข้างหน้าหน่อยค่ะ คว่ำนะคะ คว่ำอย่างนี้
นี่
โอ
สวยเพราะว่าอันนี้หนูใส่
้
แล้วก็นี่ค่ะ
ผลงานนะคะ
ผลงานของ
หนูขอล้างมือเลยได้ไหม
อุ้ยเป็ด เป็ด
เป็ดกับได้ยิ้ม
smiley face แล้วก็
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ของหนูสองอันนะ
ก็ได้
อันนี้ดาวพิการ
คะ ตาพิกา
แล้วก็
อัน
ร
หัวใจหลาก
นี้ supposed to be rainbow
สี แอน <laughs> เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงสีชมพู
โอ้โอ้เดีย
โอเคค่ะ oh dear
โอ้โอ้เดีย
โอเคค่ะ
แล้วก็เราอยากแกะสีนี้เพราะว่าได้แล้ว เพราะว่าทำตั้งนานแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคกัน
เออจุดจับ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 เออ
เอา
No
เราได้หลายอย่างแล้วนะคะ เราก็
นี่ค่ะของหนูค่ะ นี่ค่ะ
ไหนแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างคะ
อันนี้นะคะเป็นเบอร์
มีหัวอันนี้ มี
แล้วอันนี้
คือหัวใจ
แล้วก็
อันนี้คือรูปวงกลมอันนี้คือเรื่อง
เขาเรียกวงรี
วง
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยและทำอันแรกไงคะ
รี
นี่แต่ถ้าดูด้านหลังสวยนะ
อือฮึอือฮึ
แล้วแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะของแม่ทำให้นะคะ
โอ้สวยมากอันนี้สวยพื้นที่
อัน
มัน
แล้วก็
เนี้ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็น
หนูทำสอง อันค่ะ
Smiley face
smelly face แล้วก็อันนี้เป็นอุนจินะคะ
อุนจิ
แล้วก็อันนี้สวยมาก
อุนจิแปลว่าอึ
เป็นยูนิคอร์นแล้วก็อันนี้เป็นยี่ห้อของเขานะคะเป็น B.me
พร้อมว่าแล้วลำไทยอะ
B แล้วก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้สวยมาก เป็นสีมิ้นท์หนูทำเองเนาะ นี่ แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีนี้ สีเขียว แล้วก็เป็นสี เหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็อันนี้เป็นสีมิ้นท์ก็อันนี้เป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็ สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย